ไอ้น้องใหญ่พิเศษ
ชามหนึ่ง
กากหมูมาด้วย
กรอบกรอบ
ใหญ่พิเศษกากหมูครับ
มาแล้ว
เบาหน่อยไหมเฮีย
เบาอะไรเฮียไม่กลัวหรอก เฮียมีของดี หลวงปู่หวานบางน้ำผึ้งมหาอุดคงกระพันวันก่อนเฮียไปฉีดยา หมอพยายามจะแทงเข็มเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ
หนังเหนียวแทงไม่เข้า
เฮียวิ่งหนีหมอตามไม่ทัน
ไวปานวอก
คนอื่นเขาสักกัน5 แถว6 แถว
แต่เฮีย9 แถว
เฮียสัก2 แถว
แคล้วคลาดทุกการเดินทาง
ปลายปี59รถทัวร์เชียงรายแหกโค้ง ตุ้ม
ใครจุดพลุเหรอเฮีย
เสียงรถคว่ำไว้ ตายยกคัน
แต่เฮียรอดคนเดียว
เฮียไม่ได้ไปเฮียตกรถ
สาธุองค์ไหนอ่ะโอ้
เฮ้ยไอเนี่ยของศักดิ์สิทธิ์
ระวังตีนะครับเฮีย
ระวังตีนเก๋าเหรอฮะ
โอ้ยระวังร่วงครับเฮีย
ระวังร่วง ใครร่วง
เอ็งสิล่วง
เบาเบาเบา
เบาอะไร
ฮะเบาเฮียเบา
เบาอะไร เบาอะไรถามว่าเบาอะไรฮะ
เบาเฮียเบา
เบาอะไร
ฮะ
เฮ้ยเฮีย เฮีย
เบาหวาน สาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของผู้ป่วยโรคเบาหวาน เกิดจากโรคหัวใจและหลอดเลือด
ทางเลือกใหม่จากสมุนไพรบำบัด RPQA Plus สูตรพรีเมียม สมุนไพรดูแลระดับน้ำตาล ฟื้นฟูเบต้าเซลล์ของตับอ่อน ด้วยพลูคาว มะระขี้นก ผักเชียงดา สมุนไพรดูแลการสมานแผล ส่งเสริมให้แผลหายเร็วขึ้นด้วยตรีผลา มะขามป้อม สมอไทย สมอพิเภก ดูแลการอักเสบของเซลล์ ด้วยขมิ้นชันและมัลเบอรี่ ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีที่สามารถเพิ่มการละลายน้ำ เพิ่มการดูดซึม และเพิ่มประสิทธิภาพของสารสกัดสมุนไพร ทำให้สารสกัดสมุนไพรออกฤทธิ์ได้ดียิ่งขึ้น ช่วยฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาแข็งแรง และทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกครั้ง การันตีด้วยรางวัลระดับโลก ในงานประชุมสิ่งประดิษฐ์และเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมครั้งที่ 25 ที่ประเทศรัสเซีย RPQA+ ยืนหนึ่งเรื่องเบาหวาน ลดหวาน ลดโรค